วันนี้ก็จะได้เทศอีกวันหนึ่ง เทศเรื่องพระพุทธเจ้า ประกาศพระพุทธศาสนา สาวก ได้เป็นผู้รับถ่ายทอด มาจนถึงทุกวันนี้ ถือว่า วันนี้เป็นเทศจริงๆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุตตุสังละภเตปัญญัง เออิมัสสะธัมมะ ปริยายัสสะอัตโทสาทายสมันเตหิ สักจังธัมโมโสตโปติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมีกถา พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญกุศล ที่สาธุชนทั้งหลายได้เสียสละเวลาอันมีค่า เดินทางมาที่วัดศรีรัตนธรรมารามที่กำลังสร้างใหม่นี้ ท่านก็ทั้งหลายก็ได้บำเพ็ญกุศลตามความสามารถที่พึงกระทำได้ คำสอนที่เราพากันปฏิบัติอยู่นี้เป็นศีลก็ดีเป็นสมาธิก็ดีเป็นปัญญาก็ดี เราได้ทำบุญบริจาคทานก็ดีสร้างวัดก็ดีสร้างโบสถ์ก็ดีสร้างวิหารก็ดีสร้างศาลาการประเรียนก็ดี ตลอดจนกระทั่งถึงบวชลูกบวชหลานเป็นพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนาก็ดี ถวายสังฆทานนานับประการตั้งแต่ชีวิตเรามีอยู่เราได้ทำนี้ ทุกส่วนเหล่านี้ถือว่าเป็นการที่ดำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น เพราะว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่าแต่ที่พระองค์จะได้ สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านั้น <coughs> พระองค์ก็ได้บำเพ็ญบารมีเช่นเดียวกันกับพวกเราทำนี่แหละ แต่ว่าพระพุทธเจ้านั้นจะต้องบำเพ็ญบารมีมากกว่าที่พวกเราหลายพันเท่า เพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้เสียสละแม้กระทั่งในชาติสุดท้าย ที่พระองค์เกิดเป็นพระเวสสันดร ก็เป็นพระราชา ถือว่าพระเวสสันดร ก็บริจาคหมดเลยเงินในท้องพระคลังบริจาคหมด จนกระทั่งช้างเผือกที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองคนมาขอก็ให้หมด ในที่สุดประชาชนไม่ชอบก็ไล่ ขับไล่สายส่งท่าน ไปอยู่ในเขาวงกตท่านก็ไปอยู่ในเขาวงกตกับพระมเหสี แล้วก็ลูกสองคนลูกชายชื่อว่ากัณหาชาลีกำลังน่ารัก อายุสิบกว่าขวบ เมื่อ ถูกไล่ไปอยู่เขาวงกตแล้วก็ไปหาขุดเผือกขุดมัน รับประทานทั่ว เมื่อไปถึงอยู่ที่เขาวงกตนั้นท้าวชูชกก็ยังตามไปขอทานอีก ขอทานก็หมายความว่าขอเอาลูกทั้งสองคนนี้ไปเป็นทาส ท่านทั้งหลายลองคิดดูที่ พระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็มีราชโอรสราชธิดา แล้วก็ มีคนมาขอเอาไปเป็นทาสเนี่ยท่านจะคิดยังไง ไม่ให้ก็ไม่เป็นถือไม่ถือว่าเป็นมหาบริจาค แต่ท่านได้เสียสละลูกทั้งสองคนให้แก่ชูชก นอกจากนั้นแล้วพระองค์ก็บำเพ็ญบารมีอยู่ที่เขาวงกต พระอินทร์ก็พิจารณาดูว่าเดี๋ยวจะมีคนมาขอมเหสีท่านก็จะให้อีก ก็เลยแปลงตัวเป็นพราหมณ์ไปขอ เอ่อไปทูลขอพระมเหสี พระเวสสันดรก็ให้ก็เหลือตัวคนเดียว การบำเพ็ญบารมีนั้นไม่ใช่เป็นของง่ายกว่าแต่ที่จะได้ คำสั่งสอนมาสอนเราที่เรียกว่าทางนรกทางสวรรค์ ถ้าหากว่าพระองค์ไม่มีดวงตาญาณพระองค์ก็เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ แต่เมื่อพระองค์มานั่งสมาธิภายใต้ต้นโพธิสัตว์พฤกษ์ ในวาระสุดท้ายของชาตินี้ ถึงได้เป็นพระพุทธเจ้าสามารถที่จะ ตอนหัวค่ำที่พระองค์นั่งสมาธิก็ได้บรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณระลึกชาติผลหลังได้ ตอนมัชฌิมยามพระองค์นั่งสมาธิ ก็ได้สำเร็จจตูปาตญาณรู้จักว่าใครเกิด เกิดมาจากไหนตายแล้วไปเกิดที่ไหน ในตอนค่อนจะแจ้งพระองค์ก็ได้สำเร็จอาสวัคยญาณ คือทำกิเลสทั้งหมดให้สิ้นไปไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป เรียกว่าเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ไม่ได้ ทรงหวงธรรมไม่แต่เฉพาะพระองค์เท่านั้น ยังจำแนกแจกจ่ายธรรมะพระองค์ของพระองค์ไปยังปวงชนทั้งหลายให้ ผู้คนทั้งหลาย รู้จักให้ทานรู้จักรักษาศีลรู้จักภาวนา รู้จักหนทางสวรรค์รู้จักหนทางนรกที่จะแก้ไขตนของตน ผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าเป็นพุทธบริษัท พุทธบริษัทนี้ก็มีการให้ทานรักษาศีลภาวนาด้วยกันทั้งนั้น และพุทธบริษัททั้งหมดเมื่อต่างคนต่างละจากโลกนี้ไปแล้วก็จะต้อง ไปพบความสุขในอนาคต โดยอาศัยคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าที่แสดงเอาไว้ ในระยะเวลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีพุทธศาสนาร่วมมา เมื่อร่วมมาถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีก็ถือว่านานมากแล้ว และก็ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าก็นำคน ให้ไปสู่สวรรค์นิพพานนั้นนับเป็นจำนวนโกดโกด สิบร้อยเป็นพันสิบพันเป็นหมื่นสิบหมื่นเป็นแสน สิบแสนเป็นล้านสิบล้านเป็นโกดนี่โกดนึงมันก็ตั้ง เยอะแยะ ได้นำคนทั้งหลายนับเป็นจำนวนโกด ให้ไปพ้นจากนรกไปสู่สวรรค์ได้ นี่คือคำสอน และคำสอนเหล่านี้บรรพบุรุษของเราได้รักษามา ในประเทศไทย ได้เสียสละเลือดเนื้อรักษาพระพุทธศาสนาไว้ ให้พวกเราจนกระทั่งมาตกทอด เมื่อมาตกทอดถึงพวกเราก็เป็นหน้าที่ของพวกเราจะพากัน รักษาพระพุทธศาสนาให้ผ่องใส การรักษาพุทธศาสนาให้ผ่องใสก็คือ พุทธบริษัททั้งสี่มีความประพฤติปฏิบัติดี พุทธบริษัททั้งสี่ก็คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ก็ได้จำคำสั่งสอนเหล่านั้นสั่งสอนสืบต่อกันมา เราก็ได้มีวัดเราก็ได้มีพระสงฆ์ เราก็ได้มีอุบาสกมีอุบาสิกา เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เท่ากันกับว่าเป็นคณะที่ใหญ่โต สามารถที่จะรักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้อย่างเต็มที่ การรักษาพระพุทธศาสนานั้นก็คือรักษา ความมีศีลธรรม ความถูกต้อง ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ อย่างที่พระองค์แสดงว่าสุดสูสังระปเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา คือเราฟังเทศน์นี่เราก็จำเอา จำมาว่าทางนรกเป็นอย่างนี้ทางสวรรค์เป็นอย่างนี้ ถ้าเราไปดื่มกินสุราเมรัย ยาเสพติดต่างๆก็ให้เข้าใจว่านั่นกำลัง เดินทางไปนรก ไปโกหกหลอกลวงคนอื่นให้เขาเสียทรัพย์นั่นแล้วก็ตัวกำลังจะไปนรก ไปโกหกหลอกลวงตลอดจนกระทั่งไปลักไปขโมย สิ่งของคนอื่นเขานั่นแหละกำลังไปเดินทางไปสู่นรก แต่หากว่ามาทำบุญตักบาตรมารับศีลมาภาวนา ในที่สุดเราก็ได้ไปสู่ทางสวรรค์ การไปสู่ทางสวรรค์นั่นมันก็จะได้ไปได้ไปสู่พระนิพพาน เป็นอันดับสุดท้าย แต่ก็ในอันดับแรกก็ต้องไปสวรรค์กันก่อน ทั้งนี้เพื่อเป็นการให้รางวัลแก่ชีวิต ที่เราได้สร้างบุญสร้างกุศลทั้งหลายขึ้นแก่ตัวของเรา เนื่องจากว่าพระพุทธศาสนายังไม่มีอะไรบกพร่อง พระไตรปิฎกก็ยังมีคำสอนพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ยังอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ เราอยากรักษาศีลเมื่อไรเราก็ทำได้ เราอยากทำสมาธิเมื่อไรเราก็ทำได้ เราอยากทำบุญทานการกุศลเมื่อไรเราก็ทำได้ นี่เรียกว่าพระพุทธศาสนายังมีความผ่องใส เพราะฉะนั้นในการที่เราจะรักษาพุทธศาสนา ก็เปรียบเหมือนกันกับว่าเรารักษาต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง เพื่อที่จะให้เป็นร่มเงาแก่มวลสัตว์ทั้งหลาย ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้น ก็จะแผ่กิ่งแผ่ก้าน แผ่รากแผ่อะไร เรียกว่าเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนมากถึง สองพัน กว่าปีมานี่ เปรียบเทียบ เมื่อเปรียบเทียบเหมือนต้นไม้ก็ให้ร่มเงาแก่เรา แต่ต้นไม้นั้นก็จะมีภัยที่จะต้องมาทำลายต้นไม้ ก็คือพวกหนอนทั้งหลาย พวกเชื้อโรคทั้งหลาย ที่จะเข้ามาสู่ต้นไม้ ก็ต้องมีการต้านทาน คือหมายความว่าต้นไม้ก็ต้องมีความแข็งแรง พระพุทธศาสนาเปรียบเหมือนต้นไม้ก็มีความแข็งแรง คือพวกเราช่วยกันรักษาเอาไว้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ต้นไม้ก็จะเป็นร่มเป็นเงา ให้แก่ลูกหลานเราต่อไป เทศนาวสานเน วสานการเป็นที่จบลง แห่งพระธรรมเทศนา ขออวยพรในท่านทั้งหลายจงประสบด้วย อายุวันนะสุขภละ อโรคยปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคลชนมาสุขทุกประการ เอวังก็มีด้วย ประการฉะนี้
สาธุ สา